แนะนำโทรศัพท์มือถือราคาไม่เกิน 3,000 บาท ปัจจุบันมีรุ่นไหนน่าสนใจ มีรุ่นไหนมาแนะนำกันบ้าง เดี๋ยววันนี้มีมาให้ 5 รุ่นด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ เอาใจสายโทรศัพท์มือถือราคาประหยัดกันบ้างนะคะ วันนี้จะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือราคาไม่เกิน 3,000 บาท 5 รุ่นด้วยกันเลย 5 รุ่นนี้จะมีรุ่นไหนกันบ้างเนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนสเปคเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่รุ่นที่ 1 กันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ กับตัวของ TECNO Spark Go ตัวนี้เป็นปี 2023 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,999 บาทค่ะ รุ่นนี้นะคะได้ตัวหน้าจอที่เป็นหน้าจอ LCD แล้วก็ตัวหน้าจอของเขานะคะมาในขนาด 6.6 นิ้วนะคะ ตัวหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยจะให้ความละเอียดได้อยู่ที่ระดับ HD Plus นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในด้านของการใช้งาน ในส่วนของการใช้งานทั่วไปของหน้าจอได้ค่ะ ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะคะ จะได้เป็นตัวของ MediaTek Helio A22 ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะ ขนาดความจุมีให้เลือก 2 ขนาดด้วยกันคือขนาดแรม3 กิกแล้วก็ขนาดแรม4 กิกนะคะ ส่วนขนาดรอมเนี่ยมีให้เลือกเพียงแค่ขนาดเดียวคือ 64 กิกนั่นเอง ใช้งานได้นะคะ เรียกได้ว่าเหมาะสมกับราคาค่ะ ส่วนตัวกล้องเนี่ยมีกล้องหลังมาให้ 2 ตัวด้วยกันนะคะ เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และอีก 1 ตัวนะคะ เป็นตัวของกล้อง QVGA นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานการถ่ายภาพทั่วไปได้ดีค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยใช้งานได้อยู่ที่ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะคะ ในด้านของแบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็มีจุดเด่นตรงที่รองรับการชาร์จไวได้ 10 วัตต์ด้วยค่ะ ส่วนการรองรับการเชื่อมต่อรุ่นนี้รองรับการใช้งาน 4G รองรับการใช้งาน Wi-Fi และ Bluetooth 5.0 ได้ค่ะ ส่วนตัวถัดมาในรุ่นที่ 2 นี้นะคะก็คือ iTec Splash 2 นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมาในราคา 2,990 บาทนะ สเปคของตัวนี้เบื้องต้นนะคะ หน้าจอเนี่ยก็ได้เป็นตัวของ IPS LCD เหมือนกันนะคะ มาในขนาดหน้าจอ 6.528 นิ้วเป็นขนาดหน้าจอที่ไม่ได้คุ้นเคยกันมากนักในปัจจุบันนะคะ แต่ก็ถือว่ายังคงเป็นขนาดที่กระทัดรัดพกพาสะดวกนั่นเองนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยให้ความละเอียดและความคมชัดระดับ HD+ ค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานในด้านของตัวชิปเซตนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นตัวของ Unisoc SC9863A ค่ะ ที่มาพร้อมกันกับขนาดความจุนะคะ แรม4 กิก ROM 64 กิกนั่นเอง การใช้งานทั่วไปถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้อย่างหลากหลาย การใช้งานทั่วไปถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีกล้องหลังมาให้ 3 ตัวด้วยกันเลย เป็นตัวของกล้องหลักความละเอียด 16 ล้านพิกเซล ตัวของกล้อง Depth Camera ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นตัวของกล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลด้วย ส่วนกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าจะถูกใจหลาย ๆ คนที่เป็นสายถ่ายรูปได้ดีเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ รองรับการใช้งาน 4G รองรับ Wi-Fi 2.4 GHz ค่ะ แล้วก็รองรับการใช้งานบลูทูธได้ด้วย ส่วนตัวถัดมาตัวที่ 3 นะคะ กับ Elecson T1s ค่ะ ตัวนี้มาในราคา 1,990 บาทเหมือนกันเลยนะคะ สเปคโดยภาพรวมเนี่ยมีความใกล้เคียงกันกับรุ่นก่อนหน้านี้เล็กน้อย โดยที่ตัวนี้นะคะยังคงได้ตัวของหน้าจอที่เป็น IPS LCD ค่ะ แต่ว่ามาในขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้วนะคะ ก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ใช้งานหน้าจอได้เต็มตามากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะจะให้หน้าจอความละเอียดและความคมชัดอยู่ที่ระดับ HD+ พร้อมทั้งนะคะมาด้วยกันกับการใช้งานชิปเซตนะคะที่เป็นตัวของ Unisoc SC9863A ค่ะ ในขนาดความจุ RAM 2 GB ROM 64 GB นะคะสามารถเพิ่ม micro SD เนี่ยได้เพิ่มเติมอีก1 TB ด้วยกัน ภาพรวมการใช้งานนะคะ เน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลักเลยค่ะ ถัดมาเป็นในส่วนของตัวกล้องนะคะ รุ่นนี้เนี่ยให้กล้องหลังมา 2 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล แล้วก็มี AI Camera นะคะมาให้อีก 1 ตัว ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลค่ะ ตัวกล้องหลังเนี่ยถือว่าให้ความคมชัดที่ดีนะคะ สามารถใช้งานการสแกน QR code ต่างๆ ได้ค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็เซลฟี่ในชีวิตประจำวันได้นะ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ 10 วัตต์ ซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้ดีสมกันกับราคาที่ได้นะคะ รองรับการใช้งานนะคะ รุ่นนี้เขาจะรองรับ cellular อยู่ที่ 4G Wi-Fi 5 แล้วก็บลูทูธ 5.2 ด้วยค่ะ ส่วนตัวที่ 4 ของเราในวันนี้นะคะ น่าจะคุ้นเคยกันดีกับตัวของ Infinix Smart 7 นั่นเองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 2,899 บาทนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยยังคงได้ตัวหน้าจอที่เป็น IPS LCD ค่ะ มาในขนาดความกว้าง 6.6 นิ้วนะคะ เต็มตาใช้งานได้แบบสบายใจเลย ส่วนในด้านของความละเอียดก็ยังคงให้มาอยู่ที่ระดับ HD+ ค่ะ ชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะคะ ได้ตัวของ MediaTek Helio A22 ไปใช้งานนะคะ มาในขนาดความจุ RAM 4 GB ROM 64 GB ค่ะ สามารถเพิ่ม micro SD ได้สูงสุดอีกถึง2 TB ด้วยกันเลยในรุ่นนี้นะ การใช้งานทั่วไปก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้ดีนะคะ ส่วนตัวกล้องรุ่นนี้จะให้กล้องมาเหมือนกันกับตัวก่อนหน้าเลยคือให้ตัวกล้องนะคะ ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล กับ AI Camera ในกล้องหลังค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล คุณภาพก็ถือว่าใกล้ๆกันนะคะ สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ รองรับการเชื่อมต่อนะคะ ที่เป็นตัวของ 4G Wi-Fi 5 และ Bluetooth 4.2 ได้ค่ะ และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะกับ TCL 406s นะคะ ตัวนี้เนี่ยมาในราคา 2,799 บาทค่ะ เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะที่เน้นการใช้งานทั่วไปเหมือนกัน โดยที่ได้ตัวหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.6 นิ้ว ตัวนี้เนี่ยยังคงให้ความละเอียดและความคมชัดระดับ HD+ นะคะ ส่วนตัวชิปเซ็ตเนี่ยได้เป็นตัวชิปเซ็ตของทาง MediaTek ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกันกับขนาดความจุให้เลือก 2 ขนาดนะคะ ก็คือขนาด RAM 3 GB ROM 64 GB หรือว่าจะเลือกใช้งานเป็นขนาด RAM 4 GB ROM 64 GB ก็ได้ สามารถรองรับการเพิ่ม micro SD เนี่ยได้เพิ่มเติมอีกสูงสุดอยู่ที่ 512 GB ด้วยกันค่ะ ตัวกล้องของรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีความแตกต่างกันกับรุ่นอื่นๆ ตรงที่ว่าเขาจะเป็นกล้องหลัง 2 ตัวนะคะ ที่ให้เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และ Depth Camera ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลมาใช้งานค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนในด้านของแบตเตอรี่นะคะ ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการใช้งาน 4G นะคะ Wi-Fi 5 แล้วก็บลูทูธ 5.1 ได้ ซึ่งจากทั้งหมดที่กล่าวมานะคะทั้ง 5 รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าสเปคส่วนใหญ่เนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะคะในเรื่องของราคาเนี่ยถ้าหากเป็นโทรศัพท์มือถือในระดับราคา 2,000 ไม่เกิน 3,000 บาทนะคะต้องบอกเลยว่าทั้ง 5 ตัวนี้สามารถใช้งานเน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลักนะคะส่วนถ้าหากว่าใครเน้นในด้านของการถ่ายรูปนะคะก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวกล้องที่มีความละเอียดสูงขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะหรือว่ามีจำนวนกล้องเยอะสักหน่อยเพื่อให้การถ่ายรูปเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเน้นการใช้งานในเรื่องของการถ่ายภาพแบบนี้นะคะเตยก็อยากแนะนำเป็นตัวของ iTec Splash 2 นะคะซึ่งได้ตัวกล้องหลังถึง 3 ตัวเลยก็น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆที่เป็นสายถ่ายภาพได้ดีค่ะหรือว่าถ้าหากว่าใครนะคะที่ต้องการตัวเครื่องที่มีความลื่นไหลนะคะตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างหลากหลายเนี่ยแนะนำเป็นรุ่นนะคะที่ใช้ตัวชิปเซ็ตตัวของ MediaTek Helio A22 ก็จะดีกว่านะคะซึ่งก็จะมีตัวของ TECNO Spark Go 2023 นะคะหรือว่าจะใช้งานเป็นตัวของ Infinix Smart 7 ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อีกเช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆนะคะเน้นการใช้งานที่หน้าจอใหญ่ๆเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานได้เต็มตาก็แนะนำเป็น 3 รุ่นสุดท้ายเลย ตั้งแต่ตัวของ Elecson T1s นะคะหรือว่าจะเป็นตัวของ Infinix Smart 7 นะคะรวมทั้งตัวสุดท้ายนะคะตัวของ TCL นะคะ 406s เนี่ยตัวนี้นะคะก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของหน้าจอใหญ่นะคะเต็มตาได้ดีเลยทั้ง 3 รุ่นนะคะอันนี้ก็เป็นตัวเลือกนะคะ5ตัวเลือกที่น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้ แล้วแต่คนเลยนะคะว่าต้องการโทรศัพท์มือถือที่เน้นการใช้งานแบบไหน สามารถเลือกได้นะคะจากทั้ง 5 รุ่นนี้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการแนะนำโทรศัพท์มือถือ 5 รุ่นที่ราคาไม่เกิน 3,000 บาท หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนกันนะคะ หรือว่ามีรุ่นอื่นอยากจะแนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยแล้วก็ทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าอยากจะให้กำลังใจกันเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยสามารถกดปุ่ม Super Thanks ในช่อง SPECPHONE ของเราได้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย